ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หก ล่าง สี่เจ็ด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันนะครับเนาะเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางครับผมเด็ดๆกันครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางมีพี่น้องครับผมได้ติดตามเบิ่งบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะพี่น้องครับผมลาวพัฒนาครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับเนาะสำหรับหวยหุ้นหวยฮานอยครับผมสามารถแอดไลน์กันเข้ามาครับผมได้นะครับเนาะครับส่วนตัวครับผมครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มฮานอยนะครับเนาะครับแต่ว่าหวยหุ้นต่างๆครับแอดส่วนตัวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดห้องขึ้นมาเนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ต้องการครับผมก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์เข้ามา ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมเป็นไลน์ส่วนตัวของบ่าวแหลมเองครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับฟรีครับผมครับครับสำหรับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมกันแล้วนะครับเนาะมาเบิ่งครับผมผลงานครับของพ่อแหล่คนนอนนานะครับเนาะว่างวดที่ผ่านมาครับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้องครับพ่อแหล่ให้มาที่สี่กับสามครับผมเด่นสามรองสี่นะครับเนาะตัวเด่นกะบอกเข่าครับผมเลขสามหลุดไปครับแต่ว่าครับตัวติดมานำคือเลขสี่เนาะพี่น้องครับผมเข่าเต็มๆเลยครับผมล่างออกสี่เจ็ดครับพี่น้องครับดีใจครับผมครับนำสายวิ่งสายหลุดพี่น้องครับผมเลขวิ่งเป็นแม่นครับผมพี่น้องบอกควรพลาดนะครับเนาะสำหรับท่านที่มักวิ่งมักแล่นครับผมครับอย่าลืมครับผมครับกดติดตามกันเอาไว้ครับเพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับเนาะครับสำนักที่มีเลขวิ่งโดดเด่นแบบนี้ครับผมครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้องครับกะบ่แพ้เลขวิ่งนะครับเนาะครับถือว่าตีมาแบบตื่นๆเลยครับพี่น้องครับเข่าเต็มๆเลยครับผมสี่เจ็ดครับผมล่างนะครับเนาะครับถือว่าเก่งครับพี่น้องครับพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะครับบ่แม่นว่านอนนาไต่ปูไต่ปลาซื่อๆเด้พี่น้องครับคำนวณหวยก็เก่งเนาะครับเนาะครับสำหรับพ่อแหล่นี่ก็ครับผมครับถือว่าเป็นสำนักอีกหนึ่งสำนักครับผมนักคิดนักเขียนนะครับเนาะที่เฮาควรครับผมครับจับตาเบิ่งกันนะครับเนาะกับผลงานของเพิ่นครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมกันแล้วนะครับเนาะมาเบิ่งครับผมผลงานของพ่อแหล่ครับผมคนนอนนาครับพี่น้องครับกันเลยครับผมครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่จะถึงครับพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า กันยายน สองห้า หกหก ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแหล่นอนนา ครับก่อนอื่นนะครับเนาะต้องขอกราบขอบพระคุณครับผม พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่กรุณาครับผมมายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับกรุณาตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแหล่ครับผมให้มาครับผมครับสำหรับครับตัวเลขก็ถือว่าครับ บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะครับ บ่ควรพลาดในการติดตามเอาไว้ครับพี่น้องอย่าลืมครับผมกดติดตามเอาไว้กันเยอะๆครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องกันน้ำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายทำคลิปครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนครับผมของเลขวิ่งครับมื้อนี้พอแลมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับแปดครับผมครับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้องครับใส่วิ่งใส่รูดบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะครับ งวดนี้ครับผมพอแหลก็เด่นให้คือกันครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับเนาะครับ ฝากกันเอาไว้ครับกับเลขวิ่งนะครับเนาะของพ่อแหล่ครับคนนอนนา ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ขอประทานอภัยครับพี่น้องปากว่าแปดหนึ่งมือเขียนแปดศูนย์ครับผม แปดสอง ครับ อ่ะพี่น้องพอจะมองเห็นกันอยู่นะครับเนาะอันนี้แปดหนึ่งได้พี่น้องครับผมแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ครับขอประทานอภัยนะครับเนาะในความผิดพลาดครับพี่น้องครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นกันครับผมครับสำหรับตัวเน้นพอแหล่ครับผมเน้นมาที่แปดหนึ่งครับผมแปดสอง ครับสำหรับตัวรองก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ครับผม ขออนุญาตนะครับเนาะให้ไล่เฉพาะครับผมตัวที่พอแหล่เพิ่นเด่นมาให้ครับแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เวลาพิจารณาครับผมกับบ่ควรพลาดกันครับผมครับ คือตัวเลขที่ติดแปดนะครับเนาะครับครับพิจารณากันไปหมดเลยครับผมครับกันกันเอาไว้ครับพี่น้องเพื่อความผิดพลาดนะครับเนาะเกิดขึ้น ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ติดตามรับชมตัวเลขแนวทางครับลาวพัฒนาครับผมพ่อแหล่นอนนาครับงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับตัวเลขครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสายวิ่งสายลูดกับบ่ควรพลาดครับเด่นแปดรองเจ็ดนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับเด่นเด่นเลยคือแปดหนึ่ง แปดสองครับตัวรองมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดแคปหน้าจอกันเสร็จแล้วนะครับเนาะอย่าลืมครับผมเอาไปเทียบเคียงกันกับสำนักอื่นๆกันนะครับเนาะเพื่อหาครับผมตัวเลขวิ่งครับ เด่นๆกันครับผมครับ เสร็จจากเลขวิ่งแล้วอย่าลืมครับพี่น้องเอาตัวเด่นๆมาประกบคู่นะครับเนาะครับเพื่อหาเลขจับคู่ที่เด่นๆกันครับผมชนตัวเลขของสำนักใดอาจารย์ใดครับพี่น้องจะได้รู้นะครับเนาะครับค้นหาตัวเด่นกันครับผมครับ บ่อยากให้พี่น้องพลาดกันครับกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ ถ้าถามว่าบ่าวแหลมครับผมให้การทุ่มเทกับการกับคำนวณเลขลาวหนักขนาดใดนะครับเนาะกับการวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผมการเลือกสรรสำนักต่างๆมาลงให้ครับผมถือว่าใส่ใจเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ ความไว้วางใจนะครับเนาะที่พี่น้องมีให้ครับผมบ่สูญเปล่าครับบ่าวแหลมเต็มที่ครับผมเกินร้อยในการทำงานครับแม่นจังใดพี่น้องก็ไว้วางใจได้เนาะครับเนาะครับมีหยังคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมยินดีครับผมครับอ่านทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องครับช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าคำนวณ <laughs> ครับผมหวยหนักอีหลีครับพี่น้องครับ กะต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับโดยปกติบ่าวแหลมจะตอบทุกๆคอมเมนต์ครับผมครับ กะสำหรับถ้าลงตัวแล้วครับในเรื่องของหวยลาวก็จะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเหมือนเดิมครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแหล่คนนอนนานะครับเนาะครับฝากกันเอาไว้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาครับผมครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม